ศิษย์โง่ไปเรียนเซ็น ฉบับเซียนท้ออายุยืน เรียบเรียงโดยธีรทาส ตอนที่ 14 บทที่ ยี่สิบสี่ คณะภิกษุดอกบัวพ้นน้ำได้ไปนมัสการพระอาจารย์เซ็นที่มีชื่อเสียงผู้หนึ่ง ชื่อไต้ป้อ ท่านได้พูดกับนักศึกษาธรรมเป็นจำนวนมากว่า ฉันไม่รู้จักเซ็น และไม่มีธรรมอะไรที่จะสอนให้ใครๆ ฉะนั้นพวกเธอจึงไม่จำเป็นมาคอยอยู่ที่นี่ พวกเธอจะอยู่หรือจะไป ก็สุดแล้วแต่พวกเธอเถิด ไม่บังคับวิญญาณแล ภิกษุเล้งกักได้ถามว่า ท่านอาจารย์จะยินดีตอบปัญหาธรรมะของพวกกระผมหรือไม่ครับ อาจารย์ไต้ป้อตอบว่า ดวงจันทร์วันเพ็ญใสกระจ่างอยู่ในท่ามกลางสระใหญ่ สุดแล้วแต่เธอจะลงไปงมมันได้ ภิกษุเล้งกักถามว่า อะไรคือพุทธะครับ อาจารย์ไต้ป้อตอบว่า น้ำนิ่งใสเย็นในสระใหญ่ มองเห็นเงาหน้า ไม่ใช่พุทธะ แล้วอะไร ภิกษุเล้งกักฟังคำตอบแล้วก็งง ไม่รู้ความหมายของท่านอาจารย์ จึงได้ถามต่อไปอีกว่า ท่านอาจารย์สอนธรรมะอะไรสำหรับปลดปล่อยสัตว์ อาจารย์ไต้ป้อตอบว่า ฉันไม่มีธรรมะแม้แต่นิดนึงสำหรับปลดปล่อยสัตว์ ภิกษุเล้งกักพูดว่า โอ้ พวกอาจารย์เซ็น มักจะพูดอะไรอะไรก็เป็นปริศนาธรรมไปหมด แบบนี้ทุกองค์ไปเลย อาจารย์ไต้ป้อถามขึ้นบ้างว่า เดี๋ยวก่อน แล้วท่านล่ะ ท่านใช้ธรรมะอะไรสำหรับปลดปล่อยชีวิตสัตว์ ภิกษุเล้งกักตอบว่า ใช้วัชระปรัชญาปารมิตาสูตร กิมกังเกงสำหรับปลดปล่อยสัตว์ อาจารย์ไต้ป้อถามว่า ท่านเทศนาอธิบายวัชระปรัชญาปารมิตาสูตรมากี่จบแล้ว ภิกษุเล้งกักตอบว่า ผมได้เทศนาอธิบายบนธรรมาสน์มายี่สิบกว่าจบแล้วครับ อาจารย์ไต้ป้อถามว่า พระสูตรนี้ใครเป็นผู้ตรัสไว้ ภิกษุเล้งกักฟังคำพูดนี้แล้วชักจะไม่ค่อยพอใจขึ้นมาทันที จึงพูดว่า อ้าว นี่ท่านอาจารย์แกล้งถามผมใช่ไหม ท่านไม่รู้จริงๆหรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสพระสูตรนี้ไว้ อาจารย์ใต้ป้อตอบว่า ในพระสูตรนั้นบอกว่า หากมีใครว่าพระพุทธเจ้าได้กล่าวธรรมะ นั่นคือตู่พระพุทธวจนะ บุคคลนั้นไม่เข้าใจความหมายของตถาคตกล่าวธรรมะไว้เลย หากมีใครพูดว่าพระสูตรนี้ไม่ใช่ตถาคตกล่าวไว้ นั่นคือเขาผู้นั้นตู่พระสูตรอีกเช่นกัน อ้าว ในเมื่อพระสูตรบอกไว้อย่างนี้หมดแล้ว ขอเชิญให้ท่านอธิบายมาให้ฉันฟังบ้างสิ ภิกษุเล้งกักฟังแล้วหยุดนิ่ง อึ้ง งง คิดไม่ออก ทุกๆคนเงียบด้วยความฉงนกันไปหมดเลย อาจารย์ใต้ป้ออีกสักครู่หนึ่งท่านได้พูดขึ้นว่า ในพระสูตรได้กล่าวไว้อีกว่า ถ้าเห็นตถาคตด้วยรูป หรือค้นหาตถาคตด้วยเสียง ผู้นั้นกำลังเดินทางมิจฉาทิฏฐิ ไม่มีทางจะพบพุทธะได้เลย นี่พระสูตรได้กล่าวไว้อย่างนี้อีก ขอให้เธอคิดดูที แล้วเธอจะพบพุทธะได้อย่างไรกัน จงตอบมาสิ ภิกษุเล้งกักพูดว่า เออขณะนี้ผมโง่ไปหมดแล้วครับ อาจารย์ใต้ป้อตอบว่า เธอยังไม่เคยฉลาดมาบ้างเลย แล้วจะรู้ว่าโง่อย่างไรกัน ท่านอาจารย์พูดต่อไปอีกว่า เธอได้เคยเทศนาอธิบายวัชรปรัชญาปารมิตาสูตรให้ประชาชนฟังมายี่สิบกว่าครั้งแล้วก็จริงอยู่ แต่เธอยังไม่เข้าใจพระสูตรเลย ยังจับความหมายของคำว่าพุทธะไม่ได้เลย ภิกษุเล้งกักพูดว่า ขอให้ท่านอาจารย์ได้โปรดช่วยกรุณา ชี้แจงให้ผมสว่างขึ้นกว่านี้ทีด้วยเถิดครับ อาจารย์ใต้ป้อตอบว่า ธรรมะทั้งปวงมีเหตุผลอยู่ในตัวธรรมะนั้นแล้ว ทำไมเธอจึงลืมมันไปเสีย ภิกษุเล้งกักพูดว่า ใช่แล้วครับ ธรรมะทั้งปวง มีเหตุมีผลอยู่ในตัวธรรมะนั้นแล้ว อาจารย์ใต้ป้อตอบว่า ที่เธอพูดว่าใช่แล้วใช่แล้วนั้น ก็ยังไม่ใช่นะ อย่ายึดติดตัวใช่ไว้ ถ้ายังติดตัวใช่นี้แล้วจะไม่หลุดพ้น พระสูตรกล่าวไว้อย่างชัดเจน เธอจับความไม่ได้เองต่างหาก ภิกษุเล้งกักหยุดนิ่งสักครู่หนึ่ง แล้วถามต่อไปอีกว่า จะบรรลุนิพพานได้อย่างไรครับ อาจารย์ใต้ป้อตอบว่า จงอย่าสร้างกรรมแห่งการเกิดและตาย ภิกษุเล้งกักถามว่า อะไรคือการสร้างกรรมแห่งการเกิดและตาย อาจารย์ใต้ป้อตอบว่า ถ้าเธอค้นหาพระนิพพาน นั่นแหละคือกรรมแห่งการเกิดและตาย ละความชั่วสร้างความดี นั่นแหละคือกรรมแห่งการเกิดและตาย และถ้าเธอเข้าใจว่าเธอบรรลุธรรมแล้ว นั่นแหละคือกรรมแห่งการเกิดและตาย ถ้ามีคำว่ายึดถือกับปล่อยวางติดอยู่ในจิตใจของเธอแล้ว นั่นแหละคือกรรมแห่งการเกิดและตาย ภิกษุเล้งกักถามว่า ถ้าเช่นนั้นแล้ว จะหลุดพ้นได้ยังไงกัน อาจารย์ไต้ป้อตอบว่า ไม่มีใครผูกเจ้าไว้ แล้วจะมาหาใครแก้ทำไมด้วยเล่า จงทำไป จงเดินไปตามธรรมชาตินั่นแหละ จะพบทางหลุดพ้น แล้วเธอจะหุบปากเงียบ รู้ได้ด้วยตนเอง จนไม่มีภาษาเสียงของเทวดาและมนุษย์ที่สามารถจะพูด หรือเปรียบเทียบให้ถูกต้อง เหมือนสภาวะเช่นที่บรรลุถึงได้ นั่นแหละ ตรงนี้เองที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้บรรลุถึงหมดแล้ว และพระอริยสาวกทั้งหลายได้ติดตามไปอีกเป็นจำนวนมากหลาย และหนทางอันนั้นก็ยังมีอยู่ ยังต้อนรับเธออยู่ตลอดกาล มันอยู่ที่ตัวเธอเท่านั้นเอง ภิกษุเล้งกักเมื่อได้ฟังจบแล้ว ก็เกิดความสว่างไสวในโลกุตตรธรรม สุญญตนิพพานทันที จึงได้กราบท่านอาจารย์อีกสามหน แล้วพูดว่า ขณะนี้ภายในจิตใจของกระผม อุปมาเหมือนดังฟ้าได้ผ่าเปรี้ยงลงมายังกลางสมองของกระผมแล้วครับ ได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเคยยึดมั่นถือมั่นมาแต่ดั้งเดิมว่าถูก ได้พังทลายหมดลงไปในนาทีนี้แล้วครับ พระคุณเจ้า ในตอนนี้ ท่านอาจารย์ธีรทาสได้มีคำอธิบายเพิ่มเติม ถึงคำตอบของพระอาจารย์ไต้ป้อ ที่ตอบคำถามภิกษุเล้งกักที่ถามว่าจะบรรลุนิพพานได้อย่างไร ท่านตอบว่าจงอย่าสร้างกรรมแห่งการเกิดและตาย และภิกษุเล้งกักถามว่าอะไรคือการสร้างกรรมแห่งการเกิดและตาย อาจารย์ไต้ป้อก็ตอบว่าถ้าเธอค้นหาพระนิพพาน นั่นแหละคือกรรมแห่งการเกิดและตาย ละความชั่วสร้างความดี นั่นแหละคือกรรมแห่งการเกิดและตาย และถ้าเธอเข้าใจว่าเธอบรรลุธรรมแล้ว นั่นแหละคือกรรมแห่งการเกิดและตาย ถ้ามีคำว่ายึดถือกับปล่อยวางติดอยู่ในจิตใจของเธอ นั่นแหละคือกรรมแห่งการเกิดและตาย คำตอบของท่านอาจารย์ไต้ป้อตรงนี้เป็นโกอาน คือปริศนาธรรมะ เป็นการตอบแบบตรงกันข้ามหมด ผู้อ่านจะต้องนำไปขบคิด เพราะเป็นโลกุตรธรรม บางคนใช้เวลาถึงห้าปี สิบปี ยี่สิบปี จนกว่าจะคิดออก และผู้ที่มีปัญญาชั้นสูงจริงๆเท่านั้น จึงจะตีปัญหานี้แตกได้ทันที ไม่ใช่ของง่ายๆเลย แล้วอาจารย์เซ็นต่างๆ ไม่อธิบายด้วย ธีรทาส บทที่ยี่สิบห้า อีกครั้งหนึ่งมีภิกษุชื่อเป๊ะหุนและภิกษุยิกกวง ได้มากราบเรียนถามท่านภิกษุดอกบัวพ้นน้ำว่า ภิกษุยิกกวงถามว่า จิตเดิมแท้นั้นมันใหญ่ไหม ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำตอบว่า ใหญ่สิ ภิกษุยิกกวงถามอีกว่า ใหญ่เท่าไหน ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำตอบว่า ไม่มีขอบเขต ภิกษุเป๊ะหุนนั่งฟังอยู่ ก็เกิดความสงสัยขึ้นมาทันที จึงถามว่า จิตเดิมแท้นั้นมันจะเล็กได้ไหม ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำตอบว่า เล็กสิ ภิกษุเป๊ะหุนถามอีกว่า มันเล็กเท่าไหน ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำตอบว่า มองไม่เห็น ภิกษุเป๊ะหุนถามว่า ถ้าเช่นนั้นแล้ว ที่ไหนมีแล้วที่ไหนใช่ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำตอบว่า ที่ไหนก็ไม่มีและที่ไหนก็ไม่ใช่ จากนี้แล้วท่านภิกษุทั้งสองก็เกิดความสว่างไสว หมดความสงสัยพระไตรปิฎกที่กล่าวไว้ว่า จิตเดิมแท้หรือสภาวะที่แท้แห่งจิตของมนุษย์เป็นพุทธะ จึงตั้งจิตอธิษฐานมุ่งสู่โพธิสัตว์ภูมิต่อไปทันทีบทที่ยี่สิบหก ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำได้หยุดพักการจาริกไปเผยแผ่ธรรมเสียหกพรรษา เข้าพักอาศัยอยู่ที่ภูเขาจงน้ำซัว ในสมัยนั้นมีศิษย์ก้นกุฏิคนหนึ่ง ชื่อในตุ้น ไม่รู้จักหนังสือ เรียนธรรมะโดยอาศัยการฟังแต่อย่างเดียว เพื่อนร่วมชั้นของเขา เรียนพระคัมภีร์วัชระปรัชญาปารมิตาสูตร คนละสี่เดือนบ้าง หกเดือนบ้าง ก็ท่องจำได้ถึงแม้คนที่ไม่รู้จักหนังสือเลย และเรียนด้วยการฟังคำอธิบาย ฟังคำสวดมนต์ของท่านอาจารย์ทุกเช้าเย็น กินเวลาไม่เกินสองปีก็ท่องจำกันได้หมดทุกคน จนใครๆเขาได้บวชเป็นพระ ผ่านไปตั้งเจ็ดรุ่นแล้ว แต่ตัวในตุ้นยังท่องจำอะไรไม่ได้ อาจารย์ผู้สอนแต่ละท่านก็อ่อนใจหมดปัญญา ครั้นเรียกในตุ้นมาสอบถามทีไร แกก็ตอบแบบจับต้นมาชนกับปลาย คือต่อกันไม่ค่อยจะติด บางทีก็แยกพระสูตรไปเลย หนักๆเข้า อาจารย์ผู้สอนทุกท่านถือเป็นหลักได้ว่า ถ้าวันนี้สอนอะไรไปในชั้นแล้ว ในตุ้นสามารถตอบได้ถูกคนเดียว เป็นพอแล้ว คือไม่ต้องห่วงศิษย์อื่นๆ หมายความว่าหมดทั้งชั้นต้องเข้าใจหมด เพราะในตุ้นปัญญาโง่ทึบที่สุดในชั้นยังรู้ได้ ส่วนคนอื่นๆนั้นต้องไม่มีปัญหาแน่นอน ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำ เมื่อเห็นในตุ้นเข้าแล้วก็นึกสงสาร เพราะตัวเองเมื่อสมัยศึกษาธรรมใหม่ๆ ก็เคยตกอยู่ในสภาพเช่นนี้มาแล้วเหมือนกัน ท่านจึงอุตส่าห์เรียกในตุ้นมาเป็นศิษย์รับใช้อย่างใกล้ชิด เพื่อจะได้มีเวลาค่อยๆสอนมากขึ้น ถ้าจะขืนปล่อยไว้ คงจะไม่ได้บวชในชาตินี้กันแน่นอน วันหนึ่งอากาศร้อนจัด ท่านภิกษุดอกบัวพ้นน้ำ นั่งมือถือพัดใบลานเล่มใหญ่อยู่ ในตุ้นก็เข้าไปกราบเรียนถามว่า ท่านอาจารย์ได้เคยสอนว่า ให้ขันธ์ห้าเป็นทาน สูงกว่าเงินทองเป็นทานนั้น ผมคิดว่าดีมาก เพราะว่าผมก็ไม่เคยมีเงินทองกันกับเขามาก่อนบ้างเลย ผมอยากจะทราบว่าไอ้ขันธ์ห้าตัวนั้นน่ะ มันอยู่ที่ไหนกันครับ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำนั่งนิ่ง มือกำพัดใบลานไว้แน่น ในทันทีนั้นเองจึงเอาด้ามพัดฟาดหัวในตุ้นโง่ลงไปอย่างแรงผัวหนึ่ง แล้วก็ไม่พูดจาอะไรเลย ในตุ้นร้อง โอ้ย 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 แล้วยกมือขึ้นไหว้ แล้วพูดว่า ผมรู้แล้วครับ นึกออกแล้ว ท่านอาจารย์เคยเทศว่า ขันธ์ห้านั้นมันก็มีอยู่ในตัวทุกๆคนมาแล้วครับ จากนี้ทุกๆวัน ในตุ้นก็ตามเขาลงโบสถ์สวดมนต์ ฟังอาจารย์บรรยายธรรมะ เมื่อฟังจบแล้วก็นั่งสมถะ ทำอานาปานสติภาวนา มีเวลาว่างก็ช่วยเขาทำงาน เก็บกวาดลานวัด ตักน้ำผ่าฟืน สุดแล้วแต่ว่าจะมีงานอะไรก็ทำ มาวันหนึ่ง ขณะกวาดใบไม้อยู่ เกิดลมพายุพัดมาถูกกิ่งไม้ผุๆ ได้หักหล่นตกลงมาฟาดหัวในตุ้นเข้าพอดี จนบวมโนตุยออกมา เจ็บปวดจนน้ำตาไหลซึมหยดติ๋งติ๋ง ท่านอาจารย์ก็เอายาสมุนไพรมาช่วยกันประคบ จนทุเลาหายลงไปได้แล้ว ในตุ้นก็เกิดความคิดขึ้นมาทันทีแวบหนึ่งว่า ขันธ์ห้านั้นอยู่ในหัวสมองของเรานี้แน่นอนแล้ว แต่มันยังแบ่งเป็นรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ อีกตั้งห้าอย่างนี่สิ มันจะมีลักษณะเป็นแบบไหนกันน้อ จากนี้อีกสามวันต่อมาจึงหาโอกาสเข้าไปกราบเรียนถามท่านอาจารย์ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำถามว่า ท่านอาจารย์ครับ ในขันธ์ห้านั้น ตัวรูปนั้นมันมีลักษณะเป็นแบบไหนกันครับ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำนั่งนิ่ง มือกำลังถือพัดใบลานเล่มใหญ่อยู่อีก ในทันทีนั้นก็เอาด้ามพัดฟาดลงไปอย่างแรงที่หน้าในตุ้นผัวหนึ่ง แล้วก็นิ่ง นิ่ง ได้แต่จ้องมองหน้าในตุ้นอย่างสำรวมจิตใจทีเดียว ในตุ้นร้อง โอ้ยโอ้ยครับครับผมรู้แล้วครับมันมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างนี้เองต่อไปเนี้ยผมคงจำมันได้แม่นยำไม่มีวันลืมอีกแล้วครับ ต่อมาอีกหลายเดือนในตุ้นนั่งครุ่นคิดอยู่ในใจว่า เวรกรรมอะไรเนาะที่ได้สร้างสมไว้แต่ชาติก่อน ให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ เพื่อนเพื่อนร่วมชั้นกันเขาได้บวชเป็นพระไปเจ็ดรุ่นแล้ว เรายังไม่เข้าใจธรรมะ พอที่จะบวชเป็นพระภิกษุกับเขาได้ จะเรียนรู้ขันธ์ห้าว่าอยู่ในตัวเรา ก็ถูกท่านอาจารย์ฟาดหัวอย่างแรงจนโนตุยไปทีหนึ่ง จะเรียนรู้คำว่ารูปมีลักษณะเช่นไร ก็ถูกท่านอาจารย์เอาพัดตบหน้าอย่างแรงอีกผัวหนึ่ง ธรรมะสองข้อนี้ มันช่างซาบซึ้งจดจำได้อย่างไม่มีวันลืมทีเดียว ทีนี้ยังมีตัวต่อไปอีก ก็คือเวทนานั้น มันเป็นลักษณะแบบไหนก็ไม่รู้ พยายามคิดสักเท่าไรเท่าไรก็ตีไม่แตกสักวันโอ้ กรรมกรรม วันนี้อากาศเย็นสบายดีในตุ้นเห็นท่านอาจารย์นั่งอมยิ้มอารมณ์ดีและที่ในมือก็ไม่มีพัด คิดในใจว่าวันนี้คงจะเป็นโชคของเราแล้วถ้ารีบเข้าไปถามปัญหาธรรมะ ท่านคงจะอธิบายด้วยคำพูดและไม่มีอะไรที่จะมาตบตีเราอีกได้แน่นอน พอคิดได้อย่างนี้แล้วก็รีบเดินไปรินน้ำชาร้อนๆถ้วยใหญ่เป็นพิเศษกว่าทุกๆวัน แล้วรีบยกเข้าไปถวายท่านอาจารย์ทันที ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำเห็นศิษย์โง่แล้วรู้สึกแปลกใจมาก วันนี้แกยกน้ำชาร้อนๆซึ่งถ้วยก็ใหญ่กว่าทุกๆวันซ้ำยังรินใส่จนเต็มถ้วยซะอีกด้วยมาประเคนให้ ท่านก็รับมาตั้งไว้แล้วก็นิ่ง สังเกตกิริยาท่าทีของศิษย์ วันนี้ดูแปลกกว่าทุกๆวัน ในตุ้นเห็นได้ทีไม่รีรอจึงรีบถามท่านอาจารย์ว่า ครั้งก่อนท่านอาจารย์ได้สอนตัวรูปให้ผมเข้าใจดีแล้ว บัดนี้ยังมีตัวต่อไป คือเวทนานั้น มันเป็นลักษณะแบบไหนกันครับ ผมคิดมานานแล้ว ขบปัญหานี้ยังไม่แตกสักทีครับ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำนิ่ง ทำทีไม่สนใจกับคำถามนั้นเสียเลย แล้วจึงเอื้อมมือไปยกถ้วยน้ำชาร้อนๆขึ้นมา ในทันทีนั้นก็สาดน้ำชาร้อนๆในถ้วยลงไปที่ตัวในตุ้นจนหมดถ้วยเสียเลย ในตุ้นร้อง โอ้อายัวอา ที่ปากมีเสียงซืดซืดแล้วก็มองหน้าท่านอาจารย์ ไม่รู้ว่าท่านโกรธเคืองด้วยเรื่องอะไรใจเต้นตึกตึก กลัวก็กลัวยังแสบร้อนไปทั้งตัวและงงไปหมดเลย ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำจึงถามศิษย์ทันทีว่า เป็นยังไงบ้าง ในตุ้นตอบทันทีว่าโอ้ร้อนแสบร้อนมากครับ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำจึงถามต่อไปอีกว่า ภายในจิตใจเธอขณะนี้เป็นอย่างไร ในตุ้นตอบว่า จิตใจผมมันเต้นตึกตึกรู้รู้สึกแสบร้อนไปหมดเลยครับ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำถามต่อไปอีกว่า เธอเดี๋ยวนี้รู้จักคำว่ารู้สึก รู้สึกขึ้นมาแล้วหรือ ถ้าเช่นนั้นขอให้เธอจงใช้ปัญญาความคิด ทบทวนความจำดูทีว่าที่ฉันเคยสอนเธออยู่เสมอๆว่า เวทนานั้นแปลว่าอะไร จงคิดดูที ในตุ้นพอถูกน้ำร้อนลวกเข้าเท่านั้นก็เกิดปัญญานึกออกทันที ตอบท่านอาจารย์ไปว่า เวทนานั้นแปลว่าความรู้สึกครับ ภิกษุดอกบัวพ้นน้ำยิ้ม ยิ้มแล้วพูดว่า นี่แหละ ปัญญาอันแท้จริงนั้น ถ่ายทอดให้กันไม่ได้ ต้องเกิดจากสมองของเจ้าเองมันจึงจะอยู่กับเนื้อกับตัวเจ้าตลอดไปไม่มีวันลืมจงจำไว้นะ ในตุ้นยกมือไหว้ ครับ ตัวเวทนาแปลว่าความรู้สึก อย่างนี้เอง ผมคงจำมันได้จนวันตายเลยครับ จากนี้แล้วในตุ้นก็จำแม่นในขันธ์ห้า มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อาจารย์สอบถามทีไรตอบได้ทันที อีกเดือนเศษ ในตุ้นหลังจากกวาดลานวัดเสร็จหมดแล้วจึงเดินไปนั่งทำสมถะที่หอระฆัง แล้วเพ่งพิจารณาในคำว่าสัญญาแปลว่าความจำได้หมายรู้ ตัวต่อไปสังขารแปลว่าการปรุงแต่ง ตัวต่อไปวิญญาณแปลว่าความรู้แจ้ง ความรู้สึกนึกคิด การเจริญสมถะได้เกิดผลสมาธิครั้งนี้ได้มีสติปัญญาตีแตกในความหมายของขันธ์ห้าขึ้นมาบ้างแล้ว วันรุ่งขึ้นพอเสร็จจากธุระการงานหมดแล้วก็มานั่งทำสมถะที่ตรงหอระฆังนี้อีก ทีนี้นายตุ้นเพ่งฌานพิจารณาสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆจนถึงคำว่าให้ขันธ์ห้าเป็นทาน ก็เกิดปัญญาแยกขันธ์ห้าออกเป็นกองกองแล้วพิจารณาว่าตัวแรกคือรูป การที่จะให้รูปเป็นทานได้นั้นจะทำอย่างไร รูปคือลักษณะต่างๆรวมทั้งร่างกายเราเรียกว่ารูป เรามีความยึดมั่นถือมั่นสะสมวัตถุเช่นทรัพย์สินเงินทองต่างๆบางคนก็มีจนแบกไม่ไหว ดูอายุสังขารก็จวนจะเน่าเข้าโลงกันอยู่แล้วแต่ก็ยังหวงแหนเหนียวแน่นไม่ยอมเสียสละเอาออกมาทำบุญทำทานให้เป็นประโยชน์ต่อๆไปในภพหน้าบ้างเลย ภายในจิตใจนั้นกระวนกระวายอยู่แต่รูปวัตถุต่างๆเหล่านั้น ด้วยความรู้สึกว่าตัวกูของกูอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เป็นทุกข์เกาะสิงอยู่ในดวงจิตไม่ได้ส่างซา นี่คือทุกข์ใจ นรกขุมละเอียดนิ่มนวลดีด้วย เป็นเพราะว่าไม่รู้จักให้รูปวัตถุเป็นทานบ้าง จิตใจจึงไม่ว่าง ในวงเล็บเป็นโรคประสาทเพราะวัตถุนั้นก็มีมาก บางคนมีความยึดมั่นถือมั่นในรูปร่างในความสวยสดงดงามของตัวเอง ว่าเที่ยงแท้เป็นของตัวจนเกินไป เป็นทุกข์วุ่นอยู่แต่การเสาะแสวงหาเครื่องปรุงแต่งบำรุงบำเรอโฉม ทั้งๆ ทที่เงินทองของตัวเองก็ยังอัตคัดขัดสนอยู่แล้วแต่ก็พยายามดิ้นรนจนถึงต้องกู้หนี้ยืมสินเขาก็ยังเอา แล้วทุกข์ใจก็จะตามหลังมาเพราะความยึดติดในรูปของตัวมากเกินไป ถ้าบังเอิญมีใครมาตำหนิสิ่งที่ตัวยังขาดตกบกพร่องประการใดเข้าแล้วก็เป็นเดือดเป็นแค้นทุกข์ใจกระวนกระวายไปกันเลย นี่เรียกว่าไม่รู้จักการให้อภัยทานคือปลงรูปขันธ์ให้เป็นทานเสีย ก็จะหมดทุกข์ในดวงจิต จิตว่างในจุดนั้นได้มากแล ฝึกหัดเป็นคนสันโดษ รักยินดีในสิ่งที่ตนมีและตนทำได้ มีชีวิตแบบง่ายๆไปพลางก่อน เพราะไม่ได้ยึดมั่นในรูปนั้นมากนัก จึงเรียกว่าการรู้จักให้รูปเป็นทาน เป็นกรรมวิธีทางให้อยู่รอดง่ายๆ สอง เวทนา การให้เวทนาเป็นทานนั้น เวทนาแปลว่าความรู้สึก สุข หรือทุกข์ เช่นเรารู้สึกว่ามีความสุขกายสบายใจแล้ว เราก็ควรจะนึกถึงผู้อื่นๆเขาไว้บ้าง ควรจะมีความเมตตา เผื่อแผ่ผู้ที่ยังตกทุกข์ได้ยาก เท่าที่ตัวเรายังจะทำจะช่วยเขาได้ เป็นทานไปพลาง ถ้าทำอย่างนี้ไว้ได้บ้างแล้วจะไม่เสียชาติเกิด ถ้าเรามีทุกข์ก็ต้องมีสติ ค้นหาเหตุของทุกข์ดูก่อน แล้วคิดแก้ไขดับทุกข์ด้วยปัญญา ด้วยการดับเหตุ เมื่อสุดความสามารถแล้วก็ต้องปลงอนิจจังกันเสียบ้าง ยอมเสียอย่างเดียว มันก็ว่างไปได้มากแลคำอธิบายในตอนนี้นับว่ามีคุณค่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าทำให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการให้ขันธ์ห้าเป็นทาน ที่บอกว่าสูงกว่าเงินทองเป็นทานนั้น ให้ได้อย่างไร แต่ยังไม่จบนะคะ นี่เพิ่งได้ฟังไปนิดเดียวในเรื่องของรูปเท่านั้น เวทนาก็ยังไม่จบเลย แต่ว่าเวลาหมดแล้วค่ะ คุณผู้ฟังติดตามในตอนต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ